ตอนนี้ก็ อย่างน้อยก็มีหมา มีบ้าน ให้แม่แล้วก็ยายละ ขอเรียนจบให้พ่อภูมิใจหน่อยแล้วกันนะ <laughs> Can you speak Spanish? No. Can you teach me? ช่วงนี้เด็กลาดกระบังกำลังสู้กับ final อยู่ครับโอ้สู้ๆนะฮะ เดี๋ยวผมกลับไปเรียน 25 พฤศจิกาละ อยากใส่เสื้อช็อปอะแต่เสื้อช็อปใส่ไม่ได้แล้วตัวเล็กเกินต้องตัดใหม่อะ Did Parker and Hannah ever met? อย่าเพิ่งไม่เจอดีกว่าฮะพาร์เกอร์ตอนนี้นี่ เดี๋ยว <laughs> พาร์เกอร์จะเต แกล้งฮานะดิ รอกันแล้วนะ พี่ปอน please upload some new dance video นี่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาอัดคลิปลงแบบ dance line ของ GMMTV เลยมี ซันต้าปอนอูจุงเนี่ย เดี๋ยวต้องมาสักแมตช์นะ ถ้าพี่มีโอกาสหนูจะบวชให้พี่ฮะ หนูจะบวชให้พี่ทำไมอ่ะ I don't understand, but I love you all. Thank you. Thank you for still watching my life. คิดว่าจะตัดผมไหมคะ ก็คงตัดนะครับ เพราะว่ารีบเดย์ยังถ่ายอยู่มันต้องคอน แต่วันนี้ผมเห็นคนคิดว่าผมตัดผมอะจริงๆผมไม่ได้ตัดผมนะครับ ภูวินปอนได้ไหม ไม่ได้ครับ ต้องเป็นปอนภูวินนะครับ How's your day? Yeah, my day's good. How about you? ผมชอบมาไลฟ์ดึกๆอะผมไม่รู้ว่าคนจะดูจะเบื่อเปล่าแต่ว่าผมชอบอ่านคอมเมนต์อะมันน่ารักดีอะ Those who are having exam tomorrow, fighting นะ Can it be จุงพอ No way. ดูโปรไฟล์คิดว่านูนิวไลฟ์ ดูโปรไฟล์คิดว่านูนิวไลฟ์ อ๋ออันนี้ปอนเองฮะ แต่ว่าชอบเพลงของนูนิวมากเลยครับ เพลงเพราะมากๆความหมายดีด้วย โกโจ or ภูวิน I'm Gojo. กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่นะ เยอะ Are you listening to Apatu Apatu? Yes. อ่านทันไหมหนูไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับกำลังตั้งใจอ่านอยู่ วันนี้เหนื่อยมากไหมครับ ไม่เหนื่อยเลยฮะ อันนี้ Join My Team นี่มันออกโอ้โห มีหมวกด้วย นี่ Join My Team เนี่ย อ๋อ นี่โอ้ โอ้โอ้ทำไงเนี่ยอะไรเนี่ย You should dance. I don't understand. เอาไปละ Gojo, my Gojo is so handsome. Thank you. Will you become Gojo? Or Gojo is too handsome. เป็นโกโจไม่ได้หรอก โกโจหล่อเกินอ่ะ คอมเมนต์เยอะจังขออ่านคอมเมนต์อยู่นะ กำลังตั้งใจอ่านอยู่ Gojo is my favorite character from คอมเมนต์หายไปละ Can you say good night in Indonesia? How? Selamat malam. วันนี้ได้ไปถ่ายซีรีส์ไหมคะไม่ค่ะ ไม่ได้ถ่ายซีรีส์เลย ทำไมไม่นอนคะ Do you know Sri Lanka? Oh yeah. เพิร์ดภูวินน้องเพิร์ดภูวินมาจากไหนเนี่ย ให้เพิร์ดอยู่กับซันต้าไปเดียว เจอเจมินายยังอ่ะอ้าวละ อ๋อ <laughs> ที่เจมินายบอกว่าคิดถึงผมอะ จริงๆแล้วตอนนั้นก็เลยคุยกับเจมินายเจมินายคืออยากชวนเต้นแมนทราฮะเหมือนนางดูคลิปแล้วก็แบบอยากเต้นกับผมก็เลยคิดถึงผมอะไรเงี้ยแมนทราของเจนนี่อะ แต่ว่ายังไม่ว่างเจอกันเลยก็เลยยังไม่ได้เต้นกันสักทีอะ What time is it right now? I mean ตอนนี้กี่โมงนะครับ How leap day? How was leap day? Oh, so tired. อ๋อ น่าจะ 5 ทุ่ม 13 นาทีสินะ อยากให้น้องปามาเที่ยวอำนาจเจริญโอ้ยอยากไปเหมือนกันอะถ้าว่างก็จะไปนะครับ 사랑해요 โอ้โกโจโกโจวันนี้พี่ปังทำอะไร วันนี้พี่ปัง ถ่ายรูปเล่นนะแก แนะนำที่เที่ยวศรีสะเกษหน่อยค่ะแนะนำเป็น จริงๆแล้วศรีสะเกษ มันดีทุกที่เลยอะชอบไปแล้วไปขับมอไซค์เล่นอะทั่วเมืองอะ อาหารอร่อยด้วยส้มตำไก่ย่างอะ What's your Halloween plan? I want to do domain expansion. You อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ คอมเมนต์หายไปเร็วมากเลย What are your plans tomorrow? Tomorrow I have live in tomorrow I have live with Apex นะครับผมทุกคนพรุ่งนี้มีไลฟ์นะฮะผมมาเข้ามาดูกันได้นะครับผมตอนเที่ยงนะ ก็บอกไปก่อนอยากให้มาดูไลฟ์กันถึงแม้จะไม่ได้มาเจอก็ไม่เป็นไรก็มาดูไลฟ์กันได้ แล้วก็ มาเจอกันที่อีเวนต์วันที่27ได้นะครับผมสัญญาว่าจะ ถ้าเกิดมาเจอกันดูไลฟ์ก็ยอมมีหมามีก็ได้มั้งโว้ยเนาะ ไม่เอาดีกว่า อยากเป็นอะไรก็เป็นแล้วกันพวกเธอ ไม่มาเที่ยว บีอยากไปเหมือนกัน เฮ้ยมียุงในห้องด้วย นี่ทุกคนนี่ ยุงกัดนะ ที่เป็นดำๆเนี่ยเพราะยุง มันกัดย้ายมาวันแรกก็โดนยุงกัดก่อนเลย แต่โชคดีมียากันยุง Oh my god. Why are you so beautiful? Oh no, I'm not beautiful. I'm handsome. Not beautiful นะ กี่โมงแล้วเนี่ย Terima kasih. เว้าอีสานหน่อยค่ะเฮาสิเว้าอีสานบ่ค่อยได้เท่าใดหรอก ต้องให้ยายสอนอะ ฮะ ลงไลฟ์อะไรยังอยู่ ทำไมอะ จริงๆแล้วจะโชว์พาร์เกอร์ให้ดูก็ได้นะ แต่ว่ามันปิดไฟแล้วอะไม่กล้าไปเปิดไฟเดี๋ยวมันตื่นอะกลัวว่ามันจะนอนอยู่ไม่อยากไปรบกวนเวลานอนของพาร์เกอร์ดิ เดี๋ยวแม่ดุเลย แม่บอกว่าอย่าไปกวนพาร์เกอร์มันนอนอยู่ น้องยังเด็กอยู่เลย เดี๋ยวรอน้องโตก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวรอน้องโตที่แบบว่า จะไม่กัดมือผมเพราะเดี๋ยวเผื่อนอนอยู่แล้วเดี๋ยวกัดมือไงแล้วน้องก็ชอบทิชชู่มากด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเจอทิชชู่นี่ไม่ได้เลยโหเละ แล้วก็ มันยัง เขาเรียกว่าอะไรฉี่กับอึไม่เป็นเวลาครับ ก็ เลยเดี๋ยวรอโตก่อนเดี๋ยวจะมานอนในห้องนี้ด้วยเลย Room tour เหรอ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรนะ ว่างเปล่า Under the Sea คืออะไรอ่ะ Can you speak Japanese? เอาเป็นประโยคที่โกโจพูดป่ะ ชอบประโยคนึงมากเลย ที่มันบอกว่า 大丈夫でしょうだって君弱いもんโกโจซาโตรุ เอาละ ไม่ใครอ่ะ มีคนถามอะไรอ่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าผมจะมี ซีรีส์ของ GMMTV 2025 ไหมก็ผมจะบอกตรงๆเลยว่าผม